โอ้ แดดแจ่มเลย ขับถึงบ้าน เที่ยงยี่สิบ ฟ้าแจ่มเลยทีนี้ เต็ม ส่งเด็กเรียนพิเศษ ไปแมะอยู่บิ๊กซีมั่งแมะอยู่เอ็มโพเรียมมั่ง ล่าสุดแมะที่ เควิลเลจ กว่าจะได้เวลาเลิก กลับถึงบ้านเที่ยงยี่สิบ จบแล้วครับ แมตช์นี้ เดี๋ยวจะมีอะไรต่อครับว่ากัน ครับ ภารกิจลุง จบแล้วครับรอบอาทิตย์นี้ เดี๋ยวจะมีอะไรต่อค่อยว่ากันใหม่ครับ กินข้าวครับกินข้าวหิวข้าวละ เควิลเลจ รอ รับเด็กเรียนพิเศษครับ อาทิตย์หนึ่งเต็มๆแล้วจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์วันนี้วันศุกร์ วันสุดท้ายแล้วเรียน แถวนี้ มารอย้ายที่รอมาสามที่แล้ว standby รอที่บิ๊กซี ด้านตรงข้ามกันนี่ไปสองวันแล้วที่เอ็มโพเรียมอีกสองวัน ลานจอดรถ ห้างเอ็มโพเรียมห้างหรูสุขุมวิทครับ ชมวิวรถไฟฟ้าวิ่งผ่านครับ วันนี้ก็เลยลองมารอที่เควิลเลจใกล้ๆกันเนี่ย วันนี้เหมือนฝนจะตกอีกแล้ว ฝนมาแล้วครับ ท้องฟ้าสวยอยู่ อยู่ใกล้ๆกับอาคารมาลีนนท์ช่องสามนะครับด้านตรงข้ามกับ ด้านหลังของบิ๊กซีพระรามสี่ครับ เควิลเลจย่านนี้เป็นที่ จับจ่ายใช้สอยซูเปอร์มาร์เก็ตของออกซังครับ แม่บ้านญี่ปุ่นทั้งหลายที่ยอดฮิตของแม่บ้านญี่ปุ่นครับ ของออกซังญี่ปุ่น สมัยขับรถให้นายญี่ปุ่นก็ออกซังก็จะมาตรงนี้แหละครับ วิลล่ามาร์เก็ตตรงนี้จะเป็นย่านของคนญี่ปุ่นมีร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะ สุขุมวิทยี่สิบหกด้านที่ทะลุออกถนนพระรามสี่ครับ อ่า ชีวิตคนขับรถครับ ฟ้าสวยมากวันนี้ ฟ้าเป็นฟ้าจริงๆเลย ท้องฟ้าสดใสจริงๆวันนี้ ลมแรงด้วย น่าจะไม่มีฝนแล้วล่ะวันนี้ ลมแรงเย็นสบาย รอไปถ้าอย่างนี้ทั้งวันก็รอได้ครับไม่เดือดร้อน ชมวิวตึกอาคารมโนรมครับ อยู่ใน เควิลเลจสุขุมวิทยี่สิบหกครับ บรรยากาศร่มรื่นดีลานจอดรถ ไม่เดือดร้อนอย่างเงี้ยรอไปเลยครับไดโซ เหมือนฝนจะตกแล้วครับ ฟ้ามืดมาอีกแล้ว ไดโซเจแปน ฝั่งน้องก็จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น เดินมานี่ไม่ใช่อะไรก็มาเข้าห้องน้ำครับ แต่ที่ที่เราต้องไปก็คือห้องน้ำครับ วันนี้มีงานอะไรไม่รู้ครับเนี่ย จัดมาเดินด้านในหน่อยครับ มีอะไรบ้าง ส่วนมากก็จะเป็น ร้าน ค้าร้านเล็กร้านย่อยของญี่ปุ่นครับ แม่บ้านญี่ปุ่น ออกซังทั้งหลายชอบมาเดินครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อาคารสูงๆก็จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนิฮอนมาชิ กลางคืนก็จะคึกคืนกว่านี้นะครับ พอดีช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็เลยดูเงียบๆหน่อย สมัยก่อนก็จะคึกคืนครับ ก็จะเป็นโซนร้านอาหารญี่ปุ่น อยู่ด้านนี้มันจะเดินทะลุถึงกัน ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านดังร้านนี้นิฮอนมาชิ นิฮงมาชิร้านอาหารญี่ปุ่นครับ อันนี้จะเป็นลานจอดรถซึ่งทะลุออกไปฝั่งนี้ก็จะเป็น บิ๊กซีพระรามสี่ แล้วก็ ทางซ้ายมือก็จะเป็นอาคารมารีนนท์ช่องสามครับตึกเอสโซ ข้างๆกันกันก็จะเป็นแบมบินี่ที่เคยพาน้องไปเรียนพิเศษครับ ก็จะวนเวียนอยู่แถวนี้ครับชีวิต คนขับรถไปเรื่อยเปื่อย วันก่อนไปรอที่เอ็มโพเรียมมันก็ ไม่มีอะไรทำเราก็อยู่บนลานจอดรถอย่างเดียว ตรงนี้ก็ดีหน่อยครับ ลานจอดรถมันอยู่ข้างล่างเป็นลานกว้างๆมันก็สะดวกกว่า จะเข้าห้องน้ำห้องท่าก็สะดวก เดินชมบรรยากาศเรื่อยเปื่อยครับ ส่งเจ้านายลงแล้วก็รอ เจ้านายรอลูกเรียนพิเศษก็ไปเดินช้อปปิ้งไปเรื่อยคนขับรถก็เดินมั่วซั่วครับ โอเคฝนจะมาละ อัปเดตงานครับผม ไม่มีอะไรมาก ชีวิตคนขับรถครับ เดี๋ยวก็กินข้าวในรถต่อครับ เหมือนฝนจะตกแล้วเนี่ย น่าจะมีฝนนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับทุกท่าน